สวัสดี ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองมีคาเละนะเอ้ยก็อยู่กับเอ้ยไม่ใช่นะเอาใหม่เลยนะฮะ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ อยู่กับผมเอง สอนฟาร์มเกมมิ่งว้าว ว้าวสอนฟาร์มอีกแล้ว ครั้งนั้นก็ถูพีทครั้งนี้ก็ อะไรไม่รู้แหละแต่กูไปเห็นมามันสนุกดีนะ มันน่าสนุกดีนะทุกคนละ เดี๋ยวแต่ก็ ผมแนะนำโอ้โห ตังกูหายเดี๋ยวไปฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ตัง ผมมี1 ล้านละกัน แล้วผมก็จะสุ่มหมดเลยนะครับ ก็ นั่นแหละนะ โอเคครับและในตอนนี้ตังของเราก็มีแบบ100,000แล้วนะครับทุกคนผมก็จะทำการแบบ เดี๋ยวผมนำเอ๊ะ1 ล้านดิ1 ล้านนะครับทุกคน จะทำการขี่เรือไปเลย ผมแนะนำว่าไม่อย่าตายนะ แนะนำแค่นี้ว่าอย่าตายแล้วกัน เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไปเกาะ แรกเลยแล้วกัน อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ เพราะกูไม่ได้ใส่หูฟัง ใส่ เหมือนกูโปเลยอะทุกคนแต่ว่าไม่ได้โป ใช่ไหม <coughs> ก็นั่นแหละนะครับทุกคนก็ คือแบบ ก็แมปนี้ก็เป็นเกมดีมีคุณภาพนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเจ้าของแมปไปกดติดตาม เจ้าของแมป ไปกดติดตามช่องของเจ้าของแมปด้วยนะครับ ชื่อช่องชื่อว่าอยากทำแมป Channel นะครับทุกคนโอเค ก็ใช่อย่าลืมไปกดติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะขออนุญาต สุ่มจะตังหมดเลยนะ โอเคกดสุ่มไป ได้เลยได้เลย ถ้าได้ผลโมจิผมก็จะรีวิวโมจิ ได้ผลอะไร ผลไฟเหรอ โกมุโกมุนะครับทุกคน ผลยางนั่นเอง ผล drop ผม drop ไปแล้วไม่เห็นมีผลเลย เดี๋ยวผมจะสุ่มไปเลย แล้วผมจะไม่ drop ด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะหาย ได้ผลเลย ผลไฟมันเป็นระดับ epic นะครับทุกคน ได้ผล แมกมาฟุตนะ แมกมาฟุตนั่นแหละ ผลอะไรวะ ไม่รู้อะทุกคน แต่ว่าที่รู้ๆเอาเก็บไว้ก่อน มันเคียง สุ่มเลย สุ่มจนตังหมดนั่นแหละทุกคน เกมนี้หาตังง่าย โมจิครับทุกคน โอเค โมจิ เดี๋ยวผมจะขอกินเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ของผลโมจิเลยละกัน ดู ปุ่ง skill แรกเป็นการทำอันนี้ ก็ดีนะ ส่วน skill 2ก็เหมือนใน Blox Fruits เลย skill 3ไอเชี่ยเหมือนจังวะ โคตรเหมือนนะทุกคน โอ้โห skill 4อะไรวะ ไหนไหนดูใหม่ โอ้โห เนี่ย ก็ดีนะ ก็ดีนะทุกคน ผมจะรีวิวผลทั้งหมดใน map เลยละกัน ผมจะรีวิวผลทั้ง map ของพี่เขาเลยละกัน ใช่ ผมจะรีวิว map ทั้งหมดของพี่เขาเลยละกันทุกคน ได้ผลอะไรอีกว่า dark ผล dark ผล dark ยังจะไม่รีผมยังไม่อยากรีวิวละแต่ว่าผมก็ดีใจนะครับ เปิดแป๊บเดียวได้ legendary อ่ะ จะดวงดีไปไหนเนี่ยวันนี้เนี่ย โอเคผมจะรีวิวได้ผลอะไรวะโกมุโกมุอีกละไก่อ๋อโอเคไม่รีวิวเลยละกัน รีวิวเลยละกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเออ skill มันใช้ไม่ได้นะครับทุกคน มัน bug นั่นแหละมัน bug เดี๋ยวขอกินเลยละกัน วิธีผล dark มันทับกันเกิดอะไรขึ้นนี่ black hole นี้ อันนี้ black hole ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่ แต่แนะนำมันดียังแมกมาผมไม่ค่อยสนใจนะครับ เพราะมันเป็นผลของอาคาอิยุทธนะครับ ไม่ใช่ดิ ผลของพลเอจอมพลนะครับ ผมกูไม่ชอบจอมพลนั่นแหละ มา ได้ผลอะไร ผมจะรีวิวทุกผล ถ้า Legendary ออกผมก็จะเป็นอะไรไม่รู้อะ ฮะ ผลแสงเหรอ โอเค ผลแสงเก็บไว้ ผล dark ก็กระโปกนะคะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกผล dark มันกาก ผลไฟอยู่ในระดับ epic นะฮะ ทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะก็ โอเคโมจิออกอีกละ ออกง่ายเกิน Legendary นี่ ออกง่ายเกิน บางที มันจะออกง่ายไปเกินไหม มันจะออกง่ายเกินไปไหมนี่ ไม่เหมือนแบบของพี่อ่ะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเขาแบบเอา FC มาถล่มกูนะ และได้ผลเฟรมฟุตผลไฟได้เลย โอ้โห เกมนี้มันเกมที่ดีนะครับ ทุกคนอย่าลืมมาเล่น แล้วผมก็จะ สอนฟาร์มคลิปหน้า คลิปนี้สุ่มผลก่อนละกัน แมกมายังไม่อยากกินหรอปะ เอาตังค์ให้มันหมดก่อน มันมีผลไอซ์ด้วยนะครับ ซึ่งผลไอซ์เนี่ย เป็นอะไรที่ฟาร์มดีแบบมากๆเลย แต่ว่ามันก็นั่นแหละนะฮะ ผลแหละ โกมุโกมุ เดี๋ยวรีวิวโกมุโกมุดีกว่า เมื่อกี้หลงไปกดนั่นน่ะ มันบั๊กนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ มันบั๊ก ซึ่ง นี่ไง ผลแมกมา อุ้ย แมกมาก็ดีนะแมกมา เฮ้ย แมกมาเท่นะฮะ โอ้โห เท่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  แต่เสียอย่างหนึ่งคือมันไปเหมือนแมปเบคอนซีเกินไปนะฮะ ใช่ มันไปเหมือนแมปเบคอนซีมาก โอเค กินผล โมจิละ แต่ผมจะไม่รีวิวทุกผลนะคะ ผมจะรีวิวแค่นี้พอ โอเคไหม ผลยางมันก็กระโปกนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ ผลยางก็กระโปกนะฮะ ก็บอกแอดเอาออกเลยนะ แอดนิสัยไม่ดีเลย ผลยางแบบ แต่ว่าแอดก็นิสัยดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็นิสัยดีอะนะ ก็ดีกับไม่ดีอะ ดีกับไม่ดีมันรวมกันอะ โกโมโกโม drop ไม่มักโกโมโกโมนะครับ ซึ่งผลไหนที่มันดีๆเนี่ยผมก็จะมาบอกนะฮะ ถ้าผมได้ผลแสงผมก็จะมาบอกด้วยว่า ผลแสงมันดียังไงนะฮะ โอเคผลไอออกละครับทุกคน เอาไว้ตรงนี้ คลิปนี้ก็น่าจะมาเผาผ่านตังนะฮะ ไม่ได้มาสอนฟาร์มหรอก <laughs> ใช่ ไม่ได้มาสอนฟาร์ม ไออีกละโอ้โห เอาทิ้งเลย เอาทิ้ง เอาทิ้ง เอ้ย เนี่ย เก็บนะ เก็บได้ โอเค เอาทิ้ง โอเคครับทุกคน ผลไอเนี่ยมันทิ้งได้นะคะ เดี๋ยวผมจะลองทิ้งทุกผลเลย ถ้าผมสุ่มได้โกโมโกโมผมก็จะ ทิ้งดูนะ เอาผลไหน ผลอะไรผลอะไร โกโมโกโม มึงออกไปเลยโกโมโกโมไอไก่ ไม่ ทุกคนผมแนะนำนะคะว่า อย่าไปใช้โกโมโกโมเลยแต่ ในคอม ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะมันใช้ skill ไม่ได้นะ มันใช้ skill ไม่ได้อะ มัน bug ไอ้เหี้ยโกโมโกโมออกมาอีกละคลิปนี้ มีคำหยาบขออภัย นาทีนี้ด้วยผลไอก็ไม่ต้องรีวิวนะ ไม่ใช่ไม่ต้องรีวิวนะผลไออะ แต่ผลโมจิก็ดีอะครับก็ดีอะ โอเค ผล dark มันก็เป็น ผล dark ก็รีวิวไปแล้วนะฮะขออนุญาตทิ้งเลยละกันอ๋อ กูนึกว่ากิน ไอ้ไก่ โอ้โหถ้ากินนี่โอ้โห คือแบบไม่เกมดีแล้วถ้าทิ้งอ่ะเอ้ยถ้ากินอ่ะ ถ้ากินมันเป็นเกมไม่ ฮ่าเกลียดผล ดักดักเพลงเหี้ยอะไรกูวะ โอ้โหดูตังพวกนี้สิ โคตรเยอะเลย กูมุกุละ มันแอดครับ ผมขอบอกตอนนี้เลยนะฮะว่า อย่า ตอนทิ้งอ่ะ อย่าเอา ถ้าทางกินได้ไหมครับ เพราะว่า มันทำให้คนเข้าใจผิดอะครับ ใช่ มันทำให้คนเข้าใจผิด ใช่ แอดได้ยินแล้วก็ แก้ซะไอ้ไก่ ไม่ เออ ใช่ นั่นแหละ แก้ซะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ลาไปก่อนทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวผลอะไรในแบบนี้ก็ บอกมาได้เด้อ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฝนตกนะจ๊ะ